เรวัชกลิ่นเกษรจี้ตั้งกรรมการสอบสวนคู่รักตำรวจแต่งเครื่องแบบจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมชี้ไม่ควรเอาไปแปดเปื้อนเพราะตำรวจก็เหมือนพระหวั่นชาวบ้านเสื่อมศรัทธาในวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจโทเรวัชกลิ่นเกษรอดีตผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดได้กล่าวในไลฟ์สดผ่าน ยูทูบ ช่องโจเรวัชกลิ่นเกษรตอนหนึ่งถึงคู่กรณีที่มีคู่รักนายตำรวจสวมเครื่องแบบไปจดทะเบียนสมรสหลังกฎหมายสมรสเท่าเทียมมีผลบังคับใช้ในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา วันที่คู่รักเพศเดียวกันไปจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมแล้วมีคู่รักตำรวจคนหนึ่งแต่งเครื่องแบบไปจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมกับตำรวจอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้แต่งเครื่องแบบตนไม่เข้าใจว่าจะแต่งเครื่องแบบตำรวจไปทำไมแล้วทำท่าจูบกันหอมกันแบบนี้ผู้บังคับบัญชาต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางจริยธรรมและวินัย เพราะต้องให้เกียรติเครื่องแบบจะเป็นอะไรก็ช่างแต่เมื่อแต่งตัวแต่งเครื่องแบบแล้วต้องวางตัวให้ชาวบ้านเคารพศรัทธาแม้ไม่ได้ผิดอะไรร้ายแรงแต่ประพฤติตัวไม่เหมาะสมเด็กๆเขารู้ว่าต้องควรทำตัวอย่างไร ด้านพลตำรวจโทเรวัชกล่าวว่าตนไม่เข้าใจว่าจะแต่งเครื่องแบบไปทำไมมันรู้สึกทุเรศผู้บังคับบัญชาควรลงโทษตัดเงินเดือนก็ไม่ได้เกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมแต่จะไปจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมก็ควรแต่งชุดธรรมดาไปจะแต่งเครื่องแบบตำรวจไปทำไมมันน่าโมโหไม่มีใครเขาว่าแต่ก็ไม่ควรเอาเครื่องแบบตำรวจไปแปดเปื้อนไอ้ที่แต่งๆกันอยู่ชาวบ้านเกลียดกันพออยู่แล้วดีนะไม่มีใครแต่งเครื่องแบบทหารไปหอมจูบแก้มจูบปากกันถ้าเป็นเช่นนั้นผู้พันคงถีบเอา ผู้บังคับบัญชาก็วางเฉยเท่าเทียมก็เท่าเทียมไปสิผมไม่ว่าแต่อย่าเสือกเอาเครื่องแบบตำรวจไปเห็นแล้วทุเรศขยะแขยงเมื่อก่อนโพสต์หอมแก้มลงโซเชียลผมโทรไปต่อว่าอย่าทำอย่างนี้ไม่ดีไม่เหมาะต้องวางตัวให้เหมาะสมบางคนผัวเป็นสารวัตรและไปได้กับสิบตำรวจตรีผมก็ไม่ได้ว่าเพราะหาผัวที่เสมอกันไม่ได้จะไปเอาเด็กๆทำผัวผมก็ไม่ได้ว่าแต่จะมาไลฟ์แต่งเครื่องแบบบางทีผู้หญิงแต่งชุดนายพันแล้วไปทำตัวกระแดกกระแดกับผัวมันเสียการปกครองเสียการบังคับบัญชาต้องวางตัวให้เหมาะสมอยากอวดไม่ว่าแต่แต่งเครื่องแบบให้เสื่อมเสียวิชาชีพเพราะอาชีพตำรวจต้องคอยแนะนำชาวบ้านเหมือนกับพระ ผมเห็นด้วยกับสมรสเท่าเทียมไม่ได้ว่าคนอื่นแต่ว่าน้องตำรวจคนนั้นทุกอย่างจะดีจะสวยแล้วเขาดันไปแต่งเครื่องแบบตำรวจถ้าไม่แต่งเครื่องแบบทุกอย่างก็สดชื่น smooth มากพลตำรวจโทเรวัชกล่าวภายหลังจากกรณีที่มีคู่รักตำรวจจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมาล่าสุดอดีตนายตำรวจยศใหญ่ได้ออกมาไลฟ์สดถึงกรณีดังกล่าวมองว่าไม่เหมาะสมทำไมต้องแต่งเครื่องแบบนี้ไปด้วย ในส่วนของด้านคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะครับผมโพสต์ เฟซบุ๊ก โดยระบุข้อความว่าทำไมตำรวจชายแต่งงานใส่ชุดข้าราชการล่อซุ้มกระบี่กอดหอมถูกมองเป็นเรื่องปกติแต่ตำรวจที่ แอล จี บี ที คิว ใส่ชุดข้าราชการไปจดทะเบียนสมรสจึงมองเป็นสิ่งที่ผิดขอคำตอบแบบมีเหตุผลค่ะเกียรติของข้าราชการคือการซื่อสัตย์สุจริตและการรับใช้แผ่นดินไม่ใช่หรอคะและทุกท่านล่ะครับผมมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรก็สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ